สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม พระปิดตามหาอุดรุ่น3ของวัดบางกะปินะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อยุ้ยนะครับ สร้างปี 15 เป็นในวงการก็จะนิยม เล่นเป็นว่าปิดตารุ่น3วัดบางกะปิหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ประวัติของพระปิดตามหาอุดรุ่นนี้เนี่ยก็สร้างล้อพิมพ์ จากรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเป็น รูปหล่อโบราณนะครับ พิมพ์ปิดตามีหูในตัวนะครับ แต่ว่าเป็นหูตั้งนะครับ หูอีกด้านหูกลับด้านกันนะครับ เป็นหูตั้ง ก็เป็นของหลวงพ่อยุ้ยนะครับ อันนั้นก็ สร้างตั้งแต่ปี 2485 นะครับ แต่ว่ามาสร้างต่อมาเนี่ยก็มีการสร้าง รุ่นนี้ในปี 15 นะครับ ซึ่งประวัติเนี่ยก็หาไม่ได้ชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าก็เล่าต่อกันมาว่า สร้างปี 15 แล้วก็ เล่นเป็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ก็หลวงพ่อกวยคงมาร่วมพิธีด้วย เนื่องจากว่าพบหลักฐานว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยได้นำพระชุดนี้ไปแจกที่วัดนะครับ วัดโคสิตาราม ซึ่ง ไปแจกแล้วก็ได้ทำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยเนี่ย เอาไปแจกแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นอีกในภายหลัง ซึ่งเป็นคนละพิมพ์กันนะครับ ก็เลยทราบว่าหลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกพระรุ่นนี้ เพราะเนื่องจากว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยนำพระอะไรไปแจกที่วัดเนี่ยก็จะได้จากการไปร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จสารพัดดีของวัดราชนัดดาปี 15 นะครับ ก็หลวงพ่อกวยก็นำไปแจกที่วัดโคสิตาราม แล้วก็ได้สร้าง พิมพ์ ล้อพิมพ์ขึ้นอีกนะครับ ที่วัดโคสิตาราม เนื่องจากว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยก็จะชื่นชอบ พระนะครับที่ท่านได้นำไปแจกเนี่ยแล้วท่านก็เห็นว่าสวยงามเนี่ยท่านก็เลยทำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีหลักฐานเพียงเท่านี้นะครับว่าพระชุดเนี่ยหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสก แต่ว่าไม่ทราบว่ามีหลวงพ่ออื่นร่วมปลุกเสกด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ไม่ อาจยืนยันได้นะครับ เนื่องจากหาประวัติตั้งนานนะครับ จริงๆผมได้พระชุดเนี่ย มานานแล้วนะครับ แล้วก็ได้ จากการดูหนังสือนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะมีหนังสือที่ลงพระเป็นช่องๆนะครับ ชื่อหนังสือ เซียนชื่อหนังสืออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ เป็นหนังสือที่ ที่มีลงรูปพระแล้วก็มีราคาซึ่งเป็นพระที่ มีราคาหลักร้อยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพระที่ไม่ ราคาไม่สูงแล้วก็ทำให้หาได้ ไม่ยากนักนะครับแต่ตามสนามในยุคนั้นเนี่ยในยุคปี 2530 กว่าๆถึง 40 กว่าเนี่ยผมก็จะได้พระชุดเนี่ยมาหลายองค์นะครับแล้วก็ หลังๆก็ไม่ได้อีกเลยเพราะว่าก็น่าจะมีคนเริ่มรู้จักกันแล้วแล้วก็มีการเก็บ หลังๆเนี่ยเจอแต่ของปลอมนะครับเจอเป็นของปลอมแล้วซึ่งไม่สวยเหมือนอย่างนี้เนื้อก็ไม่เก่านะครับแล้วก็พิมพ์ทรงก็ดู ไม่ค่อยชัดหรือว่าอาจจะแปลกๆนะครับลองมาดูกันดีกว่านะครับเขาก็นิยมเป็นว่า หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับพระรุ่นนี้แล้วก็นี่ดูนะเนื้อหาที่ได้มาเนี่ย ก็ถึงยุคนะครับน่าจะเป็นปี 15เนี่ยดูผิวพรรณของพระก่อนนะครับว่าทั้ง4องค์เนี่ยเป็นพระ เนื้อโลหะที่ถึงยุคแล้วนะครับปี 15 เมื่อเทียบกับ พระเนื้อโลหะปี 15 ด้วยกันอย่างเช่นพระกริ่ง ของวัดราชประดิษฐ์นะครับกิ่งโสรสก็เนื้อก็ประมาณอันนี้เนื้อจะจัดกว่าด้วยซ้ำนะครับก็แสดงว่ามีการผสมชนวนมวลเก่าชนวนมวลสารเก่าไว้เยอะนะครับ เนื้อถึงออกกลับดำเหมือนกันนะครับเนี่ย ผิวลองดูนะครับผิวที่ เหลืองก็เริ่มกลับดำแต่ยังมีกระแสโลหะอยู่บ้างนะครับแต่เป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นพระที่ไม่ได้มีการใช้ ไม่มีการสึกนะครับเป็นพระที่ เนื้อกลับด้วยเนื้อโลหะเองนะครับ ต้องขอบอกว่ารุ่นนี้เป็นพระปั๊มนะครับเป็นพระปั๊มไม่ใช่พระหล่อนะครับแต่พระปั๊มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปั๊มจากโรงงานและนำมาปลุกเสก แต่ก็การปั๊มเนี่ยก็ต้องมีการรีดโลหะเป็นแผ่น ซึ่งโลหะที่รีดเป็นแผ่นเนี่ยก็จะค่อนข้างหนานะครับ การจะปั๊มพระขึ้นรูปแบบนี้ในปี 15เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการ ทำหลาย วัดด้วยกันนะครับเช่นพระกริ่ง วัดราชประดิษฐ์เนี่ยก็เป็นพระกริ่งปั๊ม นะครับเป็นโลหะหนาแล้วก็ปั๊มอย่างนี้นะครับ การปั๊มก็จะมีรอยตัดเห็นไหมครับรอยตัด จะเป็นพระที่พิจารณาไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นพระปั๊มเนี่ยจะเหมือนเหรียญจะมีรอยตัดเห็นไหมเป็น ชั้นๆเป็น คอหูเหรียญก็จะต้อง ตั้งตรงอย่างนี้นะครับ ความหนาพอสมควรแล้วก็มีรอยตัดแล้วก็มีรอยปิ้นไปข้างหลังนะครับการตัดเนี่ยจะตัดจากด้านหน้าไปด้านหลัง นะครับจะมีเห็นไหมมีรอยตัดเป็น แท่งๆเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกันนะครับเนี่ยรอยตัดจะเหมือนกันทุกองค์ เป็นรอยตัดที่เหมือนเหรียญเลยนะครับเนี่ยเป็นรอยซี่ บางองค์ก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับตาม แล้วแต่การตัด แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องคล้ายคลึงกันนะครับตัดรอบเลย เนี่ยข้างใต้เห็นไหมมีรอยตัดด้วย บางองค์ก็อาจจะมีน้อยมีมากไม่เท่ากันนะครับแต่ก็จะต้องมีรอยตัดที่ชัดเจนแล้วก็มี การอุดด้วยนะครับอุดรู บรรจุเม็ดกริ่ง ซึ่งก็ทำให้การจัดทำเนี่ยค่อนข้างยาก ขึ้นนะครับต้องมีการบรรจุรู บรรจุเม็ดกริ่งนะครับเจาะรูบรรจุเม็ดกริ่งแล้วก็ต้องมีการเจียมีการตะไบตัด หรือการเจียตัดแล้วแต่ ยุคนะครับยุคปี15น่าจะเป็นการตะไบ ก็จะครีบปิ้นก็จะมีตลอดองค์เลยนะครับ เป็นลักษณะธรรมชาติแบบนี้นะครับมีการปิ้นไปข้างหลัง หูเหรียญด้านหลังก็จะ หูเหรียญด้านหลังก็จะ มีรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็มี เส้น ตึงๆเนี่ยนะฮะเส้น ผิวโลหะเนี่ยเป็นรอยขวางนะครับ แล้วก็มีคีบปิ้น ไปทางด้านหลังแบบนี้แทบจะทุกองค์เลยนะครับ เนี่ยคีบปิ้นไปตามขอบอย่างเงี้ยนะครับ แทบจะทุกองค์เหมือนกัน เลข3ก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ มืออันนี้ก็เป็นแขนนะครับที่มือไปปิดทวารด้านหลังอีกที มีการปิดทวารทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับมีคีบปิ้นเหมือนกันเลยนะครับสองข้าง ถ้าเป็นพระที่ปั๊มเนี่ยก็จะเป็นคีบปิ้นที่เป็นธรรมชาติสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็รอยตำหนิด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆบล็อก แตกนะครับเนี่ยบล็อกแตก บล็อกอาจจะร้าวนะครับเนี่ย นี่นะมีเส้น ทุกองค์เลยนะครับมีเส้น แล้วก็ร้าวไปถึงตรงนี้เลยนะครับขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับเนี่ย เส้นร้าวเนี่ย นะครับเส้นร้าวก็จะ มีเหมือนกันทุกองค์ ขึ้นมาถึงนี่บ้างไม่ถึงบ้างมองชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ องค์นี้ชัดเลยนะครับว่าขึ้น รอย บล็อกเนี่ย รอยลานของบล็อกเนี่ยขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักแนวทางในการพิจารณา ในเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องดูเนื้อโลหะแล้วก็ พิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงเนี่ย ที่มือเนี่ยก็จะ ที่มือด้านหน้านี่จะไม่มีรอยนิ้วเลยนะครับไม่มีลายนิ้วเลย แทบจะไม่เห็นลายนิ้วเลยนะครับ รอยบล็อกแตกเนี่ยจะ เนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยกลับสวยเลยนะครับเนี่ยมีรอยเห็นไหมฮะรอยบล็อกแตกรอยบล็อก รอยกระแทก เนื้อโลหะสวยนะครับเนื้อโลหะตอนนี้ขึ้น กลับดำ โดยที่ไม่ได้สัมผัสเลยผมก็เช่ามาแล้วก็เก็บไม่ เห็นในหนังสือเขาบอกเป็นของหลวงพ่อกวยปลุกเสกก็เลยเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ นี่นะครับ หูก็รูจะค่อนข้างกว้างนะครับอันนี้ เนี่ยหู เอ๊ะ ไม่ส่อง ไม่โฟกัส นี่นะครับขอบ ปิ้นเนี่ยนะครับ ปิ้นอย่างนี้แทบทุกองค์ นี่นะครับปิ้นเหมือนกันอย่างนี้คล้ายๆกันคล้ายๆกันบางองค์ก็ปิ้นมากปิ้นน้อยไม่เท่ากันนะครับก็มีรอยปิ้น แล้วก็เนื้อโลหะก็ถึงยุคนะครับเนี่ยถึงยุค สวยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นพระของดีราคาไม่สูงอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสม ของปลอมก็ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ ของปลอมเนี่ยเขาจะทำธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้นะครับการ ตัดปิ้นไปทางหลังเนี่ย แล้วก็การดูเนื้อโลหะนะฮะจับแล้วเริ่ม มันวาวแล้ว มีรอยกลับเนื้อโลหะได้ถึงยุค นะครับ เนี่ยรอยเห็นไหมรอยตัดต้องเป็น ซี่ซี่ นะครับแล้วแต่บริเวณ เพื่อนๆสนใจก็แบ่งปันจากผมได้นะครับเนื่องจากผมก็เก็บไว้นานแล้ว นะครับอันนี้ก็2องค์ ดูอีก2องค์นะครับ เนื้อเก่าทีเดียวนะครับเนี่ย ไม่ได้สัมผัสเท่าไหร่เลยนะครับแต่เนื้อกลับดำเองนะครับ เหมือนกันนะครับสององค์นี้ก็เหมือนกัน มีรอย บล็อกแตกเหมือนกัน เนื้อโลหะก็เก่าถึงยุคเลยนะครับเนี่ย สีสัน10 ปี15ก็53 ปีแล้วนะครับพระ ถือว่ามีพุทธก็ได้ข่าวว่ามีพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ รอยตัดก็จะคล้ายๆคือก็เหมือนกันนะครับรอยตัดเหมือนกัน ปีปิ้นไปข้างหลังนะครับเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ที่หูเหรียญเนี่ยก็จะมีเหมือน เส้นแนวๆเนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องเรียบตึงนะครับแผ่นเรียบตึงทั้งคู่เห็นไหม แล้วมีขอบปิ้นเล็กน้อยแล้วก็มีหูที่ รูเจาะเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับเนื้อโลหะถึงยุคทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่การอุดฝากริ่ง แต่ที่มือด้านหลังเนี่ยจะมีรอยนิ้วมือนะครับเนี่ยจะมีลายนิ้วมือ จะมีเนี่ย เป็นเหมือนนิ้วมือนะครับ ด้านหลังเนี่ยมี มือด้านหลังอันเดียวนะครับที่มีลายแล้ว ที่มี เส้นนิ้วมือ <laughs> นี่ก็มีรอยตะไบเก็บนะครับเนี่ยตะไบฝากิ่งนะครับ มีมือคู่หลังเนี่ยนะครับที่มี นิ้วนะครับ ที่มีเส้นนิ้วนะครับนอกนั้นก็เป็นการตะไบอุดฝากิ่ง มืออื่นไม่มีนะครับ มืออื่นไม่มี เนี่ยมืออื่นไม่มีนะครับ มืออื่นไม่มีเส้นนิ้วมือเลยนะครับ มีแต่มือด้านหลังอันเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิคือ ที่เล่ากันว่าหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ก็ราคาก็ยังอยู่ในหลักร้อยกลางๆถึงหลักร้อยปลายนะครับ ซึ่งก็ไม่ราคาไม่สูงนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะ เช่าหาเก็บได้นะครับ แล้วก็เป็นพระเก่าพระดี แต่ก็ต้องระวังของปลอมนะครับ ก็ วันนี้บุญสามวาก็มาแนะนำท่านเพียงเท่านี้นะครับวันหน้าก็จะ นำพระดีราคาไม่สูงมาแนะนำให้ท่านชมกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ